วันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2567 โรงเรียนขยายโอกาส 13 โรงเรียน ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 จัดการแข่งขันฟุตบอลนักเรียน 7 คน SP2 ฟุตบอลลีก 2024 ถึง 2025 โดยมีนายกิติยา โพเสนา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี นายกรกฎ บุญญามิ่ง นายอำเภอบางบ่อ ให้เกียรติกล่าวให้โอวาทแก่นักกีฬา พร้อมทั้งคณะผู้บริหารสถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนของโรงเรียนขยายโอกาส 13 โรงเรียน ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ ณ สนาม PJ Sport Club